สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ จากช่องพระไม่รู้ที่พระทั่วไป วันนี้มีพระมาให้ดูเยอะเลยค่ะ วันนี้จะจะเป็นคลิปยาวหน่อยหนึ่ง ถ้าสนใจองค์ไหนก็สอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ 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 หนึ่ง กันได้นะคะ องค์ละ สองร้อยห้าสิบ บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางเนาะ ถ้ารับสององค์วันนี้จัดให้ไป สี่ร้อยห้าสิบ บาทเลยค่ะ สององค์ สี่ร้อยห้าสิบ บาท จะเอาองค์ไหนก็ได้ค่ะ มาก่อนได้ก่อนเนาะ ค่ะ องค์แรกก็จะเป็น พระหลวงปู่ศุขนะคะ เหรียญหลวงปู่ศุข ข้างข้างอุ อันนี้เนื้อ เนื้อทองเหลืองนะครับ ผิวก็จะมี เอ่อ เขียวๆ คราบ คราบไคลเขียวๆ ทั้งองค์เลยนะคะ สองร้อยห้าสิบ นะคะ องค์เดียว สองร้อยห้าสิบ บาท สององค์ก็ สี่ร้อยห้าสิบ บาทไปเลยค่ะ ที่สองก็เหรียญหลวงปู่ศุขนะคะ ซูมกันใกล้ๆ องค์พระก็จะขึ้นเขียวคาบเขียวเหมือนกันเหมือนองค์แรกนะคะ องค์ที่สองก็ จะประมาณนี้เนาะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นพระกิ่งค่ะ พระกิ่ง พิมพ์ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ หลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยม ก็จะมีรูแบบ ผิวก็จะมีเป็นรูรูสองที่นะคะ เป็นรูสองที่ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ หลวงพ่อเงิน สวยค่ะ พิมพ์ชัด หลวงปู่ศุขนะคะ หลวงปู่ศุข บุรีรัมย์เนาะ เกจิดัง อีสานใต้นะคะ อันนี้ใต้ฐานก็จะมีอุด ใต้ฐานมีอุดผง หลวงหลวงปู่ศุข จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ หลวงปู่ศุข พระขุนแผนนะคะ พระขุนแผน เนื้อดิน พระขุนแผนเนื้อดิน สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเนาะ ผิวก็จะแบบนี้เลย ขรุขระข้างหลังจะเป็นแบบขรุขระเหมือนดินลูกรัง แต่ข้างหน้าจะเรียบมวลสารเม็ด ที่เป็นเม็ดๆนี้เม็ดมวลสารแบบ เม็ดมวลสารต่างๆนะคะ มีทั้งองค์มีมีเต็มองค์เลย สองร้อยห้าสิบบาทนะสวยองค์ พิมพ์ชัด ต่อมาพระสมเด็จค่ะ พระสมเด็จลักลักทองนะคะ ข้างหลังจะมีแผ่นยัน พระพุทธจารย์โต สองสี่หนึ่งหนึ่ง มั่งมีสีสุขนะคะที่ว่าอย่างนี้ข้างบนมั่งมีสีสุข สองร้อยห้าสิบบาทนะคะวงนี้สวยค่ะ ต่อมาเป็น พระหลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์ชัด พิมพ์ออกจะดูเก่าๆนะคะแต่ชัดลึกมีตามีหูมีจมูกมีปาก สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดองค์ต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเนื้อแบบหยาบนิดนึง จะเป็นเนื้อผงหยาบๆเป็นเม็ดๆนะ สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ สององค์รับไปเลยสี่ร้อยห้าสิบบาท มีหูมีตามีจมูกนะคะสวยเหมือนกันค่ะองค์นี้ จะดูเก่าๆนิดนึง พระสมเด็จห้าชั้นค่ะแขนหักศอกเนาะอกล่อง สองร้อยห้าสิบเหมือนกันค่ะองค์นี้สวย พิมพ์สวย พระออกจะมันๆนิดนึงนะคะ ผิวออกจะมันๆเรื่อมๆสองร้อยห้าสิบบาทค่ะรวมส่ง ต่อมาเป็นพระปิดตา เนื้อเมฆพัด ดำๆม่วงๆคล้ายๆสีแมงทับนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ พระปิดตา พระปิดตาหลวงพ่อทับนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะรวมส่ง ต่อมาเป็นพระพระเล่มใส่กรอบนะคะ พระปิดตา อันนี้ใส่กรอบมา สวยงาม ข้างหลังมีจานนะคะ ชอบตรงไหนก็ติดต่อสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ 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 หนึ่ง กันได้นะคะ องค์สุดท้าย เป็นพระปิดตาเหมือนกัน เป็นเนื้อ เนื้อโลหะเนาะ มีกรอบ อันนี้เป็นกรอบ อย่างดีเลย สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ พระปิดตานะคะ มีกรอบให้พร้อม ถ้าสนใจองค์ไหนก็สอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ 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 หนึ่ง กันได้นะคะ สององค์ สี่ร้อยห้าสิบบาท จัดกันไปเลยค่ะ มาก่อนได้ก่อนเนาะ วันนี้ อี พี นี้ก็สวัสดีนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ที่ท้ายคลิปอีกทีนึงหนึ่งนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ